สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แสนปะสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับ รุ่น รวย เดี๋ยวผมรุ่นรวยนะรวยหลาย แสนล้าน รวยหลายแสนล้านนะครับ รวยหลายแสนล้านนะครับข้างหลังก็จะเป็นยันประมาณนี้นะครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อรายการที่3นะครับซีลเดิม ก็จะเป็นซีลใสอย่างนี้แล้วแปะสติ๊กเกอร์ว่า3 3ก็คือรายการรุ่นเนื้อนะครับ ผมได้มาอยู่10กล่อง ผมแกะไป9เหลืออีก1กล่องนะครับ ก็ได้หน้ากากอับาก้าหน้ากากน่าจะหน้ากากทองแดงหน้ากาก ต่างๆนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างไม่เยอะเดี๋ยวมาดูใบรายการเลยกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่น รวยหลายแสนล้านครับ นี่ครับรายการจองก็จะมีนะพวกเนื้อ ตะกั่วหน้าทองคำเนื้อเงินต่างๆ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เนื้อชนวนโอ้โหสร้างแค่9เหรียญเป็นนำฤกษ์ด้วยนะครับ หลักๆรายการนำฤกษ์9เหรียญนึงเราโอ้โห9เหรียญน่าจะอยู่กับผู้สร้างแล้วครับเนี่ยอันนี้ก็ที่เราดูกันก็จะเป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับ รายการรุ่นเนื้อราคาจองตอนนั้นอยู่ที่150 บาทครับจำนวนการจัดสร้างที่ผมดูประมาณ50ถึง60ลังไม่เกินนี้ไม่เกิน60ลังนะครับ รุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินนะครับ มีนวะหน้ากากทองคำด้วย นะครับอวกาศหน้ากากทองคำเนื้อเงินคะสีเนื้อเงินบริสุทธิ์ นวะหน้ากากเงิน ทองทิพย์หน้ากากเงิน ทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินโอ้โหนวะเพียว111เหรียญนะครับ เนื้อ 3K เนื้อปอกลูกปืน เนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีก เนื้อ อัปก้า เนื้อทองระฆังลงยา เนื้อทองแดงผิวไฟลงยา รุ่นนี้งานลงยาจะหายากนะ ผมแกะมายังไม่เจองานลงยาเลยนะครับ ก็จะเจองานหน้ากากอยู่บ้างนะครับ ส่วนงานหน้ากากเนี่ย ก็จะมีทั้งเนื้อทองทิพย์หน้ากากนวะ ทองแดงหน้ากากนวะนะครับ โอ้มีเนื้อกระไหลเงินด้วยนะครับ เนื้อปากก้า แล้วก็เนื้อปากก้าหน้ากากทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์หน้ากากปากก้า เนื้อทองแดงหน้ากากปากก้า แล้วก็พวกไม่ตัดปีกก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับนี่ผมได้มา3เหรียญเลยนะครับ สร้างเยอะสุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟและเนื้อทองประธานนะครับ699เหรียญกับ999เหรียญนะครับ รุ่นนี้ก็ต่อโค้ดชัดเจน แต่รายการเนื้อจะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะรุ่นสุดท้ายดู ขอให้ได้เนื้อสวยๆแล้วกัน เป็นเนื้อเงินเนื้อนวะยิ่งดี นะครับ สังเกตยากนิดนึงเนื้อนวะผมยังไม่รู้จะดูยังไงเลยครับเนี่ย <laughs> สังเกตที่เลขโค้ดได้อยู่นะครับ ดูที่เลข run number ไม่เกินแล้วกันเนาะ นะครับใบขี้เหล็กลงท้ายเป็นโอ้โหไม่ตัดปีกครับ โอ้โหเป็นทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกต่อ9รอบเลยครับ โอ้โหทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกต่อ9รอบเลย ข้างหน้าเหรียญที่เขียนว่ารวยแสนล้านนะครับ ทองแดงไม่ตัดปีกดูผมดูกันนะ ทองแดงไม่ตัดปีกต่ออุ้ยสร้างแค่222เหรียญเองโอ้โห ถือว่าน้อยอยู่นะนะ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบปิดต่อ9รอบนะครับ เดี๋ยวขอซูมให้เห็นความคมชัดของหน้าหลวงพ่อหลวงปู่แสนนะครับ ความคมชัดก็ถือว่าโอเค ที่หัวเขียนว่ารวยแสนล้านนะครับต่อ9รอบ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แสนปะสันโนเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ตัดปีกไม่ตัดปีกโค้ดที่ทุกเหรียญที่มีคือโค้ดสอเสือนะครับ อันนี้หมายเลข162นะโอ้โหจัดสร้าง222เหรียญได้หมายเลข162อ๋อเป็นหลังยันจม เห็นไหมครับยันจมเห็นไหมครับอ๋อ เป็นยันเงาคล้ายยันเงาไม่ใช่ยันจมยันเงานะครับ เป็นยันเงาเงาโอ้โหโอเคนะยังมียันเงาเงาให้เห็นนะครับ โอ้โหไม่ตัดปีกเนี่ยเป็นยันเงานะครับเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปเอาเนื้อได้เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองแดงทั้งหมดแล้วกัน ผมได้2เหรียญเลยเหรอทองแดงเนี่ย วันนี้หมายเลข66ครับไม่ตัดปีกผมได้2เหรียญเลยนะโอ้โหใครสนใจแบ่งก็แบ่งให้สัก1เหรียญแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอันนี้สร้างเยอะสุดเลย นะครับอันนี้ก็ต่อโค้ด สอเสือด้านบนตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นโค้ด run number 980โอ้โหจัดสร้าง999เหรียญนะได้980ครับทองแดงผิวไฟนี่จัดสร้างเยอะสุดนะครับเดี๋ยวมาวัดขนาดของเหรียญแล้วกันถ้าเหรียญไม่ตัดปีกนะครับไอ้ถ้าเหรียญที่ตัดปีกแล้วเรียบร้อย ใบขี้เหล็กเหรียญนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.2 เซนไอ้ 1.7 เซนนะครับ 1.7 เซนนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนนะครับสำหรับเหรียญใบขี้เหล็กของหลวงปู่แสนนะ แต่ชื่อข้างหน้าที่เขาเขียนนี่จะเป็นรวยแสนรวยแสนล้านนะครับ ชื่อรุ่นจริงๆจะเป็นรวยหลายแสนล้านนะครับต่อไปก็โอ้ผมได้มา2เหรียญเลยเหรอ <laughs> โอ้โหนี่รายการเดียวกัน268ต่อโค้ดรุ่นเดียวกันก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับมาต่อไปเป็นเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกผมได้มาถึง3เหรียญ ทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะ โอ้ต่อโค้ดสอเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่หมายเลข450เป็นยันเงาเหมือนกันนะครับ ยันเงาเหมือนกันทุกเหรียญเลยไหม ยันเงากันทุกเหรียญนะครับ ต่อไปครับเนื้อที่ผมมาก็จะเป็นของงานหน้ากากงานหน้ากากผมเปิดมา10รุ่นเนี่ยได้มา3งานหน้ากากโอ้โห งานหน้ากากถือว่าสวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากน่าจะเป็นหน้ากากทองแดงนะหรือหน้ากากนวะดี <laughs> แต่ผมว่าหน้ากากนวะนะอย่างงี้เนาะดำๆหน่อยนะ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากนวะนะครับต่อ สอเสือเหมือนกันสอเสือด้านขวาแล้วก็เลขโค้ด52นี่ข้างหลังเขียนว่าวัดบ้านหนองจิกศรีสะเกษปี2561นะครับ ก็ยันประจำตัวของหลวงปู่แสนเลยยันนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้านะครับ ต่อโค้ดด้านเดียวกันและเลข run number อยู่ไหนอะ เลข run number อยู่ไหนอยู่ด้านล่างโอ้โห แต่โค้ดด้านเดียวกันแต่เลข run number อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับหน้ากากอัปปาก้าสุดท้ายครับ สุดท้ายที่ผมได้โอ้แรกนึกดีใจ ว่าเป็นนวะหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่นะ น่าจะเป็นเนื้อของเนื้อทองแดงนะครับหน้ากากอัปปาก้านะครับหมายเลข98โอ้โหได้เลขสวยด้วย นะครับนี่สำหรับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชากับเหรียญ สวยๆอย่างนี้ ก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แสนนะครับ ก็น่าสะสมบูชานะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ คลาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ